สวัสดีครับพบกับ Channel เล่นไปเรื่อยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่ผมจะมารีวิวนะครับ setup ใหม่ของผมนั่นเองนะครับหากใครที่เรียกว่ายังไงได้ดูคลิปของผมนะฮะตั้งแต่เริ่มทำ Channel มานะครับมันก็จะมีคลิปแรกๆที่ผมได้ทำงานประกอบ setup Skateboard ของผมไปนะครับซึ่งใน setup นั้นที่ผมใช้ไปใน setup แรกๆก็จะเป็นแผ่นของ p r o m e t นะครับส่วน truck ก็จะใช้เป็น truck ของทาง Venture ล้อก็จะเป็นล้อที่แบบเรียกว่ายังไงล้อยังแบบ ไม่ได้เป็นแบรนด์นะครับแต่ก็มีความแข็งประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 104A นะฮะแล้วก็ลูกปืนธรรมดาอะไรประมาณนี้นะฮะใน setup อันเก่านะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นรีวิว setup อันใหม่ของผมนั่นเองนะครับโอเคมานี่เลยครับสำหรับ setup นี้ น่าจะเห็นกันนะครับสำหรับ setup นี้นะฮะก็ผมประกอบได้มาประมาณ 2-3 วันแล้วแหละแล้วก็ไปลองเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ setup นี้ก็จะประกอบไปด้วยเริ่มกันที่ตัวแผ่นสเก็ตนะครับแผ่นก็จะใช้เป็นแผ่นของทาง PRIMITIVE นะครับโดยมีขนาดที่ 8.125 นะครับแล้วก็เรียกว่ายังไงตัวแผ่นนี้ก็จะเป็น Pro Model ของ Mike SILVAS นะครับแล้วก็อยู่ใน Collection Wave นะครับสำหรับ Collection Wave ก็เนี่ยครับลวดลายของแผ่นก็จะออกเป็นประมาณนี้นะครับเป็นลายแบบ wave นะฮะซึ่ง เป็นกราฟิกออกแนว art หน่อยนะครับสำหรับลายนี้นะฮะ ส่วนความยาว nose tail นะครับความยาว nose ได้อยู่ที่ประมาณ 7.0 นะครับส่วน tail จะอยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับส่วน wheelbase นะครับก็จะอยู่ที่ 14 นะครับมาตรฐานปกติทั่วไปนะฮะส่วนทางด้าน grip tape ด้านนี้นะครับก็ผมใช้เป็นของทางด้าน GRIZZLY GRIP นะพี่หมีนั่นเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยได้ใช้ grip tape ของ Mob Grip นะฮะ สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้มาชอบพี่หมีเพราะว่าพี่หมีจะแบบไม่ค่อยคมเหมือนทางด้านม็อบนะครับซึ่ง ตอนที่ผมใช้ม็อบอ่ะมันค่อนข้างเปลืองรองเท้าเพราะผมเป็นคนค่อนข้างที่ชอบเล่นท่า flip หัดท่า flip อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้กินรองเท้าพังไวนะครับก็เลยมาใช้พี่หมี Grizzly นะครับซึ่งก็ถือว่าความละเอียดก็โอเคเลยนะฮะ ส่วน ฮาร์ดแวร์นะครับน็อตที่ใช้ยึดแผ่นกับ truck นะครับก็ใช้เป็นของ Girl Skateboard นะครับอันนี้ก็ความยาวน็อตน่าจะอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเพราะว่ามันพอดีเลยนะครับเวลาขันน็อตไปก็อันนี้ผมใส่ riser ด้วยนะครับหัวน็อตมันก็จะพอดี ส่วนทางด้าน truck นะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อเดี๋ยวให้ดู น่าจะเห็น น่าจะเห็นกันประมาณนี้นะครับสำหรับ truck นะครับผมก็ ย้อนยุคนิดนึงไปใช้ของทาง Silver นะครับ ซึ่งแบรนด์ Silver พักหลังมาเราจะไม่ค่อยเห็นในตลาดแต่ถ้าใครที่เล่นสเก็ตบอร์ดมานานก็ จะรู้จักยี่ห้อนี้ดีนะครับส่วน ขนาดของ truck นะครับผมใช้เป็น 8.25 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ ผมใช้เป็นแผ่น 8.25 เหมือนกันนะครับแต่เนี้ยแผ่นเนี้ยมันเป็น 8.125 มันเป็นลดไซส์มานิดนึงนะฮะแต่ก็ truck ก็ไม่ได้เลยออกมาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วน truck Silver ตัวนี้มันก็จะเป็น hollow kingpin นะฮะคือ kingpin จะมีรู เพื่อลดน้ำหนักนะครับส่วน Axle ก็เป็น Axle ปกติไม่ได้มีการ hollow นะครับ แล้วก็ที่ได้เปลี่ยนไปก็คือลูกยางนะครับตัวนี้ลูกยางของ truck นะฮะเปลี่ยนเป็นของทางด้าน Bone Bushing นะครับเพราะว่า ลูกยางเดิมนะฮะอันนี้ส่วนตัวนะครับลูกยางเดิมที่ติดกับ truck มา ผมเคยเจอปัญหาที่ว่าเวลาเล่นท่า flip แล้วทิ้งน้ำหนักลงด้านใดด้านหนึ่งเยอะๆนะครับมันจะทำให้ truck มันเบี้ยวแล้วเวลานั้นสเก็ตมันจะวิ่งเป็นวงกลมเพราะว่าลูกยางเดิมมันจะมีการคืนตัวที่ช้าส่วนของ Bone มันจะคืนตัวเร็วมากต่อให้เราทิ้งน้ำหนักเยอะขนาดไหนมันก็กลับมา เป็นระนาบปกติเหมือนเดิมนะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้ติดใช้ลูกยางของทางด้าน Bone มากๆนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับก็ได้ใส่ riser ขึ้นมานะครับเพิ่มมาอีกนิดนึงประมาณอันนี้เป็นของ Diamond น่าจะความสูงประมาณแบบ2 มิลเกือบ3 มิลประมาณนี้นะครับเพื่อลดอาการ wheel bite นะครับใครที่เล่นแล้วแผ่นเนี่ยมีรอยเหมือนรอยแบบล้อถูกับแผ่นอ่ะนั่นแหละครับมันคืออาการ wheel bite ที่แบบเวลาเราทิ้งน้ำหนักเยอะมากๆแล้วล้อมันถูกับแผ่นซึ่งถ้ามันถูเยอะมากๆเวลาเล่นท่า flip ลาลงแรงๆอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบเราหยุดกึกแล้วล้มไปเลยนะครับโอเค ในส่วนของล้อนะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็นล้อ SPRITFIRE นะครับ shape Tablet นะครับซึ่ง ให้ดู นี่ เห็นไหม สำหรับ SPRITFIRE Tablet นะครับมันจะล้อมันจะไม่เหมือนกับ shape Classic ก็คือมันจะมีความค่อนข้างเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมถ้าใครเห็นนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งถ้าเป็นล้อคลาสสิกนะครับด้านข้างมันจะมีความนูนขึ้นมาและหน้ามันจะแคบกว่านี้อีกนิดนึง นะครับแต่เนี้ยมันจะเป็นแบบทรงแบบเหลี่ยมๆซึ่ง ก็หายากเหมือนกันล้อ shape ประมาณนี้นะครับอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็น shape แบบนี้ก็คือ Bone นะครับ ใน V2 เวอร์ชัน V2 นะครับมันจะเป็นเขียนว่า Bone V2 นะฮะจะเป็น shape เดียวกับแท็บเล็ตนะครับแต่สิ่ง ที่แตกต่างกันก็คือ หน้ากว้างตรงนี้นะฮะ หน้ากว้างของล้อจะต่างกันแค่1มิลลิเมตรนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดตามสเปคที่เขาได้บอกมานะครับ ความแข็งอันนี้ก็จะอยู่ที่ 01 นะครับก็ถือว่า แข็งเลยนะฮะสำหรับใครที่เล่นเลนนี่โอ้โหใช้ได้เลยมันๆเลย ส่วน ลูกปืนสุดท้ายแล้ว นะครับ อันนี้นะครับลูกปืนก็ที่ใช้ก็จะเป็น BRONSON นะครับ ซึ่งซีรีส์อันนี้ที่ผมใช้จะเป็น BRONSON Raw นะครับ โดยซีรีส์ก่อนหน้านี้ของ BRONSON ก็จะมีBRONSON G2 G3 นะครับแล้วส่วนใน G3 ก็จะมี Pro Model พวกเจมี่ฟอยอะไรพวกนี้ ออกมาขายนะครับแต่อันนี้ผมเป็นใช้เป็น BRONSON Raw นะครับก็ลูกปืนก็จะเปิดฝานะฮะเห็นลูกปืนด้านใน หยอดน้ำมันง่ายๆนะครับส่วน ลูกปืนของทาง BRONSON ล่าสุดเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วที่ผมเห็น commercial โฆษณาของเขาออกมาก็คือเป็นในเรียกว่าซีรีส์ของ BRONSON เซรามิกนะครับซึ่งไอตัวเซรามิกอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะลื่นขนาดไหนนะครับเพราะว่าผมใช้รออยู่ มีความรู้สึกว่าเวลาเล่นอ่ะมันก็ลื่นแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งคือลูกปืน BRONSON ไม่รู้ว่าเป็นผมคนเดียวหรือเปล่าที่เวลาซื้อผมไม่เห็นคำว่า ABEC นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเลยว่า ลูกปืนอันเนี้ยมันเป็น ABEC เท่าไหร่อย่างยี่ห้ออื่นเขาจะมีบอกว่า ABEC 3 5 7 9 11 อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีเขียนแต่อันเนี้ยก็จะมีBRONSON ที่ไม่บอก นะครับว่า ABEC เท่าไหร่หากใครรู้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ เจ้า ABEC ลูกปืนBRONSON นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสเก็ตบอร์ด setup อันใหม่ของผมนะฮะที่เอามาให้ชมกันวันนี้นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น setup ใหม่ที่ ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวที่ไปลองเล่นมาแล้วแบบแม่งแบบดีอะเหมาะกับเรามากอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไง ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแล้ว ชอบนะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกด Subscribe ช่อง เล่นไปเรื่อยกันด้วยนะครับส่วนในวันนี้ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ ต้องขอขอบคุณก็คือทาง jam.com นะครับที่นี่วันนี้เราจะเห็นแบบว่ารูปแบบใหม่กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายที่สตูดิโอใหม่ของทาง jam.com นะครับก็ขอขอบคุณ jam.com ด้วยนะครับที่ให้ยืมสตูดิโอในการถ่ายทำในครั้งนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ